ครับตอนนี้พิธีการปลูกป่าครับเชิญครับคุณคิวครับ
ครับกราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระขึ้นกล่าวสัมโมทนียกถา ในโครงการลูกปลูกป่าให้พ่อเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ณบ้านทุ่งตาแก้วตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นิมนต์ครับองค์หลวงปู่ครับ
ครับพวกเราเปล่งคำว่าสาธุพร้อมๆกันครับสาธุ
ครับ
สาธุสาธุ
ขอเชิญตัวแทนสมาคมสภาประชาชนคนแจ้งและวิถีด้วยครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนรักชาติชาวประจวบคีรีขันธ์ทับสแก ที่รักทุกท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านปลัดจังหวัด ท่านในอำเภอ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจแล้วก็ทหาร ข้าราชการทุกหน่วยเรา ชาวบ้านญาติโยมท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติผู้มีใจรักชาติบ้านเมืองที่รักทุกท่าน ที่มาจากหลายที่หลายถิ่นไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราช ราชบุรีเพชรบุรี สุพรรณบุรีกาญจนบุรีมากันหลายจังหวัดมากวันนี้ต้องขอบคุณมากถามว่ามากันหลายจังหวัดแล้วไปอยู่ที่ไหนหมดก็ไปปลูกป่าอยู่ข้างใน หลวงปู่ระหว่างนั่งรอท่านประธานก็เดินเข้าไปตรวจสำรวจดูพื้นที่แล้วก็ถือโอกาสปลูกต้นไม้ไปได้แล้ว19ต้น ก็ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์วันนี้พวกเรามาแสดงความ รักประเทศไทย รักบ้านรักเมืองและมีจิตสาธารณะทำให้ เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะโดยเฉพาะเรื่องต้นไม้เรื่องป่าเขาลำเนาไพรเพราะว่าเป็นต้นทุนทางชีวิตจริงๆที่เรามองข้ามไป เพราะว่าป่าเนี่ยให้ทั้งน้ำให้ทั้งอากาศให้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ให้ทั้งยารักษาโรคแล้วก็ให้ทรัพย์สมบัติ เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อใดที่เราไม่มีป่าเนี่ยฝนมันก็จะแล้ง แล้วก็น้ำมันก็จะแห้งเราทำการเพาะปลูกก็ไม่ได้ผล โรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียน แล้วสัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัยช้างม้างัวควายก็ต้องมาเบียดเบียนบีฑามนุษย์เพราะมนุษย์ไปแย่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ งั้นวันนี้เรามาช่วยกันคืนผืนป่าให้กับประเทศไทยคสช.โดยคุณประยุทธ์เขาคิดถูกเขามีวิธีคิดที่ อยากจะให้บ้านเมืองกลับมาปกติสุขแล้วก็ทำให้คนที่ เห็นแก่ตัวไม่กี่คนที่ทำร้ายทำลายบุกรุกป่าเหมือนกับที่ฉันนั่งปลูกคุกเข่าปลูกต้นไม้ไปก็นึกไปว่าเอ๊ะเมื่อชาติที่แล้วเราเป็นหนี้อะไรกับพวกที่มันทำเหมืองแร่ เพราะว่ามันมากอบโกยเอาทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษเราไปแล้วมันก็ทิ้งขี้ให้เราไว้แล้วเราก็ต้องมานั่งรักษานั่งปลูกนั่งรักซ่อมบำรุง ที่จริงเนี่ยต้องฝากหน่วยงานราชการว่าต่อไปนี้เนี่ยใครก็ตามที่มาบังอาจมากอบโกยทรัพย์สมบัติในที่สาธารณะหรือที่ที่เป็น ประโยชน์สุขของส่วนรวมไปใช้ส่วนตัวเนี่ยต้องมีหน้าที่รับผิดชอบด้วยใครก็ตามที่ได้รับทรัพย์สมบัติไปมาขุดแร่ไปแล้วก็มาทิ้งพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเสื่อมโทรมให้เราต้องดูแลรักษาเนี่ยมันจะต้องออกกฎหมายให้ชัดเจนกำกับพฤติกรรม นี่เดินไปนี่เห็นมีคนมากั้นรั้วลวดหนามจองกันแล้ว เริ่มจองกันเป็นแปลงๆและต้องฝากท่านผู้ว่าให้ช่วยไปเดินดูด้วยว่ารั้วลวดหนามของใครนะ ก็ มันไม่รู้จักจบสิ้นแต่ไม่รู้จักจบสิ้นหลวงปู่ไปที่เชียงใหม่เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กับเสกรมนก็รายงานว่าไปยึดที่จากป่า ของหมู่บ้านชาวมงชาวเขาได้หมู่บ้านนี้มีประชาสมาชิกอยู่200กว่าครัวเรือนแต่ยึดมาได้ 13,000 ไร่ ตกคนหนึ่งตั้งเท่าไหร่ ที่เขาบุกรุกทำลายไป แล้วคนพวกนี้ไม่ค่อยรับผิดชอบไม่ค่อยรับผิดชอบเมื่อต้นน้ำลำธารมันโดนทำลายเวลาฝนตกมาน้ำก็บ่ามาท่วมตัวเมืองแต่มีแต่ฝุ่นตะกอนมีแต่ขี้โคลนมีแต่ต้นซุงไหลมาทำร้ายชาวบ้าน แล้วพวกเขาก็อยู่กันสบายดังนั้นเราจะปล่อยให้คนเห็นแก่ตัวไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนมาเอาเปรียบคนทั้งแผ่นดินอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ ช่วยกันทำให้เกิดจิตสาธารณะบอกลูกหลานวันนี้ดีใจมากคนแก่ๆมานะหลวงปู่ไม่รู้สึกดีใจเพราะพวกนี้ก็อยู่ได้ไม่นานแต่วันนี้ มีลูกมีหลานมาเนี่ยดีใจเพราะอะไรก็เพราะว่าพวกเขาจะได้เป็นต้นแบบเป็นหน่อเนื้อเชื้อ เขาเรียกว่าอะไรหน่อเนื้อเชื้อผู้เสียสละหน่อเนื้อเชื้อผู้ทำหน้าที่สาธารณะหน่อเนื้อเชื้อผู้มีจิตสาธารณะที่จะทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินต่อไป ถ้าพวกเราอายุกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวล้มหายตายจากไปคนพวกนี้ก็จะได้สืบปณิธานของพวกเราให้ทำหน้าที่ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งส่วนรวมคนทั้งแผ่นดินคนทั้งสังคม หลวงปู่จริงๆแล้วเนี่ยทำการปลูกป่ามาตลอด40กว่าปีแล้ว ป่าแรกๆที่ปลูกก็อยู่แถวๆเขตท่านผู้ว่าเนี่ยแหละอำเภอหัวหินถ้ำไก่หล่นลองไปเดินดูก็ได้สมัยก่อน30กว่าปีที่แล้วแถวนั้นหัวโล้นหมดนะ หลวงปู่ดูแลปลูกนะเอาตำรวจ ตะเวนชายแดนเอาทหารค่ายปานบุรีสมัยก่อนนั้นท่านผู้บัญชาการเป็นลูกศิษย์ก็ให้มาช่วยกันดูแล ปลูกคืนทวงคืนพื้นที่ได้ประมาณร่วม 800-900 ไร่ร่วมพันกว่าไร่แล้วก็ไล่ปลูกไปเรื่อยเรียก ตำรวจมาบ้างทหารมาบ้างถึงวันนี้นี่ต้นไม้เท่าคนโอบเดี๋ยวจะให้พวกที่เข้ามาปลูกป่าลองแวะไปชมดู มีสัตว์ป่ามีเลียงผามีหมูป่ามีเก้งมาอยู่แล้วสมัยก่อนไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มีอุดมสมบูรณ์ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติมันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้คนรุ่นเราเนี่ยไม่เคยทำให้แผ่นดินไทยงอกออกมาสักตารางนิ้วเดียว ที่อยู่กันทุกวันนี้ก็ใช้สมบัติเก่าของบรรพบุรุษทางนั้นแต่เราก็มาทำลายด้วยซ้ำไป แล้วมีบางกลุ่มบางคนก็มาก้นด่าบรรพบุรุษด่าราชวงศ์ด่าพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าแผ่นดินเป็นของในหลวงเป็นของพระเจ้าอยู่หัวเป็นของบรรพบุรุษที่สั่งสมอบรมมา พวกเรามาใช้เขาแล้วก็มาใช้ของของเขาแล้วก็มาก้นด่าเขาเนี่ยมันอกตัญญูไอ้ใครที่มันด่าแบบนี้ถ้าได้ยินเข้านะช่วยฝากเอาเปลือกทุเรียนตบปากมันที เนี่ยหรือแล้วก็ตามด้วยสากกระเบือด้วยก็ได้เพราะว่าเอาไว้ก็รกแผ่นดิน เพราะว่าคนพวกนี้ไม่เคยสร้างแผ่นดินให้มันกว้างออกไปสักนิ้วสักตารางเซนแต่ก็มาคอยจ้องทำลายบุคคลที่เขาสร้างแผ่นดินขึ้นมาอันนี้ฝากเอาไว้นอกเรื่องนิดนึงแต่ขอบคุณท่านที่รักทั้งหลายมากที่ช่วยกันทำให้บ้านเมือง มีที่มุ่งหวังให้กับอนุชนคนชั้นหลังๆถ้าวันนี้เราไม่ช่วยกันสร้างเหมือนกับที่อดีตบรรพบุรุษช่วยกันสร้างเนี่ยวันนี้เราคงไม่เห็นผืนป่า แผ่นดินคงไม่มีทรัพยากรให้เราได้ขุดลอกแต่ในแผ่นดินมันคงไม่มีน้ำมันดิบไม่มีก๊าซธรรมชาติแล้วเราจะอยู่กันอย่างไรก็เพราะคนอดีตยุคอดีตเนี่ยเขาเสียสละ เขาเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าพลีเพื่อแลกแผ่นดินและปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้กับเราแล้วรุ่นเราล่ะ รุ่นเราได้ทำอะไรให้กับอนุชนคนในชั้นหลังบ้าง งั้นวันนี้เรามาช่วยกันสร้างเกียรติประวัติเกียรติภูมิก็คือมาปลูกป่าให้อนุชนคนชั้นหลังได้รับรู้ว่านี่คือผืนแผ่นดินที่พ่อแม่ปู่ย่าไปตายายช่วยกันปกปักรักษาดูแลและก็ถนอมเอาไว้และส่งมอบมรดกผืนนี้ให้กับลูกหลานได้ใช้สอยในโอกาสต่อไป นั้นถือว่าพวกท่านเป็นผู้ที่เริ่มประเดิมเปิดศักราชหน้าใหม่ของมวลมหาประชาชนคนไทยผู้มีหัวใจรักชาติที่จะมีจิตสาธารณะมีจิตวิญญาณเสียสละและทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน แล้วก็ให้คนชั้นหลังๆได้จับต้องลูบคลำได้จริงไม่ใช่เพ้อฝันแล้วก็ลมๆแล้งๆมีแต่ลมปากแล้วก็ไม่ หาสาระไม่ได้แต่วันนี้พวกเรามาทำให้เป็นที่ประจักษ์ต่อคนทั้งโลกทั้งสังคม ว่าเราได้ช่วยกันแล้วคนละไม้คนละมือ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารท่านในอำเภอแล้วก็ที่จะอดกล่าวเสียไม่ได้ก็คือแกนนำกลุ่มก้อนที่คิดริเริ่มโครงการปลูกป่าครั้งนี้ เขามีความเพียรพยายามมากนะต้องยอมรับว่าเขาเพียรพยายามตบมือให้เกียรติเขาหน่อยแกนนำทั้งหลายที่เขาพยายามริเริ่ม เพราะว่าเขาเที่ยวไล่เที่ยวคือเที่ยวไปเที่ยวมาหาหลวงปู่หลายรอบกลัวว่าหลวงปู่จะไม่มากลัวว่างานนี้จะไม่สำเร็จผลไม่สำเร็จกลัวว่าข้าราชการจะไม่เอื้ออำนวยกลัวว่าภารกิจนี้มันจะไม่งดงามมันจะไม่ยิ่งใหญ่ไม่เป็นที่ยอมรับแล้วกลัวว่าจะไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากประชาชนคนทั้งหลาย ดังนั้นวันนี้ทำดีไม่ต้องกลัวทำดีมีคนช่วยท่านทำแต่ถ้าสมัยก่อนไม่แน่ใจยังเคอะเขินแต่ตอนนี้ถ้าทำดีใครที่ทำดีได้แล้วดีที่คนอื่นพึ่งได้และเป็นดีสาธารณะทำเถอะขอให้บอกพุทธอิสระไปทุกที่ แต่ถ้าหากว่าทำไม่ดีทำอัปรี แม้แต่เขียนกัดการ์ดทองคำเชิญก็ไม่อยากไป ดังนั้นเรื่องนี้ต้องถือว่าพวกเขาเสียสละมากวันนี้หลวงปู่เอาปัจจัยมา 50,000 บาทเพื่อสนับสนุนการปลูกป่าแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าเห็นท่านผู้ว่า แล้วก็ท่านในอำเภอรวมทั้งผู้ใกล้ชิดบอกว่า ป่าพื้นนี้พยายามปลูกกันมาหลายรอบแล้วแต่มันอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีใครดูแลรักษา ปลูกเนี่ยมันไม่ยากแต่รักษาเนี่ยมันลำบาก เพราะงั้นแล้วป่านี้มันเป็นของใครอ่ะใครเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ในชุมชนนี้นั่นคือหน้าที่ที่ต้องดูแล เนี่ยสร้างจิตสาธารณะอย่ามาอ้างว่าไม่มีงบประมาณสนับสนุน คุณประยุทธ์เขาก็เพิ่งจะพูดเมื่อวานนี้มัวแต่รองบประมาณก็พอดีประเทศนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วคนไทยทุกคนทำอะไรกันอยู่คนไทยทุกคนไม่มีสำนึกเป็นเจ้าของแผ่นดินและชาติบ้านเมืองหรือไง จึงไม่คิดทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองและแผ่นดินกันบ้าง หลวงปู่เนี่ยไม่เคยมีใครให้งบประมาณมาช่วยนะในการปลูกป่าหรือทำสังสาธารณสังคมออกไปกู้ชาติที่เวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยเป็นหนี้200 กว่าล้านแถมได้คดีกบฏมาอีกก็ยังมีความรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ยังไม่ดีที่สุดเนี่ยเพราะสิ่งที่เราได้จากแผ่นดินนี้มันมหาศาลมาก ดังนั้นถ้าพวกเรารู้จักเสียสละกันบ้างนะคนละไม้คนละมือวันหยุดนักขัตฤกษ์ครูบาอาจารย์ในชุมชนพาลูกหลานมาเอากระป๋องมาคนละใบเอาถังมาคนละลูกมาช่วยกันตักน้ำรดต้นไม้ที่ปลูกไว้ช่วยกันใส่ปุ๋ยหรือปลูกซ่อมแซมบำรุงเพิ่มเติมในยามที่เห็นว่ามันตาย ก็ช่วยกันได้นะคนละไม้คนละมือไม่ต้องรองบประมาณ มันขาดน้ำใจ มีงบประมาณแต่แล้งน้ำใจเดี๋ยวก็ผลาญงบจนหายสุดท้ายก็ได้แต่ซากเดนกากเดนของป่ากลับมา สำคัญมีน้ำใจเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณแม้แต่สตางค์แดงเดียวก็ทำให้ป่านี้มันดำรงอยู่ได้ถ้าไม่เชื่อลองไปดูที่หัวหินที่ถ้ำไก่หล่น เนี่ยร่วมพันกว่าไร่นะไม่ต้องใช้งบประมาณหลวงเลย แต่มีน้ำใจทุกคนมาแสดงน้ำใจเพราะงั้นน้ำใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่างบประมาณถ้าทุกคนมีน้ำใจให้แก่กันและเสียสละเพื่อแผ่นดินเพื่อพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราเพื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอันเป็นที่เทิดทูนของพวกเรามีหรือเราจะไม่กล้าทำกับในสิ่งที่คนที่เรารักเขาท่านชอบท่านเชิดชูหรือท่านนิยม เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าไปหวังรองงบประมาณจากรัฐและให้เจ้าหน้าที่รัฐมาเป็นแกนนำไม่ได้นะพวกเราเป็นประชาชนคนเจ้าของพื้นที่ต้องช่วยกันขอบคุณมากขอบคุณทุกคนและขอให้ทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้จงประสบความผาสุกสำเร็จและก็คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนากิจกรรมการปลูกป่าของเรายังจะมีต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นฤดูกาล ฤดูฝนที่ จะหมดไปไม่กี่วันข้างหน้านี้เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆวันที่ 20 ก็ต้องไปช่วยเขาลอกผักตบที่อำเภอเสนา แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่ราชบุรีต่อจากนั้นก็ไปปลูกที่ลพบุรี แต่ที่ไปปลูกไว้แล้วแล้วมันมีน้ำอย่างนี้หลวงปู่ก็จะเอาต้นคูนต้นใหญ่ๆไปลงรอบๆน้ำให้เป็นที่ร่มรื่นให้คนมานั่งเล่นพักผ่อน500 กว่าต้นขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนตบมือให้กับท่านผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการทุกคนที่เสียสละเพื่อบ้านเมืองขอบคุณมาก
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้เป็นเงิน 50,000 บาทที่หลวงปู่ให้ไว้กับแกนนำแล้วก็กลุ่มก้อนที่ทำหน้าที่ สนับสนุนหรือดึงพวกเรามาช่วยกันปลูกป่าทำอะไรใช้อะไรบ้างก็ใช้สำหรับกิจกรรม ในการปลูกป่าแล้วก็ดูแลรักษาป่า ก็เอาไว้ใช้เป็นค่าอาหารค่าน้ำมันรถค่าเครื่องดูดน้ำรดน้ำต้นไม้อะไรก็ว่าไปแล้วก็ดูแลกันไฟ แล้วก็ช่วยกันดูแลว่าอย่าให้ใครมาบุกรุกแถวถางเพราะว่าที่เราเนี่ย มันโดนทำลายไปเยอะแล้วนะแล้วสมบัติจะไม่เหลืออะไรในอนาคตขอบคุณมาก
ครับแล้วนักเรียนนะครับเดี๋ยวไปปลูกป่าเสร็จแล้วมารับขนมแล้วก็ ปัจจัย
วันนี้หลวงปู่มีล็อกเก็ตมาแจก
มีล็อกเก็ตด้วยฮะหลวงปู่ครับ
แล้วก็ขนม แล้วก็ของที่ระลึกให้กับลูกหลานหนูๆทั้งหลายแต่ต้องไปปลูกป่าทุกคนทุกคนต้องมีมือที่ เปื้อนโคลนแต่ไม่ใช่ไปจุ่มข้างๆแล้วก็วิ่งมารับของไม่ได้นะ อย่างน้อยคนหนึ่งต้องหนึ่งต้นลูก อย่างน้อยคนหนึ่งต้องหนึ่งต้นเด็กๆนะถ้าคนไหนไม่ปลูกห้ามมารับของ นะไม่มีสิทธิ์มารับของคนหนึ่งต่อหนึ่งต้นเอาเชิญขอบคุณว่า
ปลูกได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เยี่ยมเยี่ยมมาก
ครับ กราบนิมนต์ หลวงปู่พุทธอิสระ เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าสู่กิจกรรมโครงการลูกปลูกป่าให้พ่อ และแม่ของแผ่นดิน นิมนต์ครับ และขณะนี้องค์หลวงปู่นะครับกำลังเดินไปที่ป้ายนะครับกำลังเดินไปที่ป้ายเพื่อทำพิธีเจิมนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับป่าชุมชนของตำบล นาหูกวางณบ้านทุ่งตาแก้วแห่งนี้ครับ
ครับเสร็จจากการเจิมแล้วตอนนี้เราแยกย้ายไปปลูกป่าได้แล้วด้วย
รอหลวงปู่ก่อนครับรอหลวงปู่เจิมเสร็จแล้วเดี๋ยวหลวงปู่จะนำ
จะนำพวกเราไปปลูกครับ
ข้าราชการทุกภาคส่วนครับและพี่น้องประชาชนเข้าสู่พื้นปลูกป่าครับ
ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านที่หิวกระหายน้ำนะครับก็มี หน่วยน้ำบริการนะครับอยู่ด้านหน้าเวทีเนี่ยถัดไปสัก 2-3 เมตรเนี่ยนะฮะ ที่มี คุณสุภาพสตรีใส่หมวกธงชาตินะครับแล้วก็เสื้อกั๊กสีดำเสื้อข้างในสีเหลืองครับคอยบริการอยู่
ครับขณะนี้นะครับหลวงปู่พุทธอิสระ นะครับกำลังเจิม ป้ายลูกปลูกป่าให้พ่อณบ้านทุ่งตาแก้วตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านวีระศรีวัฒนตระกูลและท่านนายอำเภอทับสแกเป็นสักขีพยานครับพี่น้องครับ
วันนี้เห็นมวลชนมากันมากมายอย่างนี้ ทุกคนนะครับ ก็มีจิตสำนึกในการที่จะ ดูแลรักษาและก็ปลูกต้นไม้นะครับก็นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามนะครับในอนาคตภายหน้านะครับเราก็จะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ดังเดิมนะครับอย่างที่หลวงปู่บอกว่าปลูกนะไม่ยากแต่รักษาเนี่ยมันยากกว่าปลูกนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ย ในระหว่างที่เราปลูกเนี่ย มันก็จะต้องมีลมตายกันบ้างแต่ถ้าเราดูแลเขาเนี่ย จากจะตายจำนวนเยอะมันก็น้อยลงหรือไม่ตายเลย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกันไว้ด้วย ตอนนี้ใครหิวกระหายน้ำ ก็เชิญรับน้ำได้แล้วมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ครับเราไปปลูกต้นไม้ที่ไหนก็แล้วแต่ มักจะแดดร่มลมตกเช่นนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการทำความดีนั้น เป็นสิ่งที่ เบื้องบนรับรู้ครับพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร ทับสแก นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับได้มาดูแลนะครับความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยณบริเวณบ้านทุ่งนาแก้ว ตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับคณะกรรมการจัดงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทับสแกอีกครั้งครับขอบคุณครับผู้กำกับครับ
ครับตอนนี้เรามีถุงดำครับบริเวณที่ท่านเดินทางไปปลูกป่านะครับเพราะฉะนั้นขวดน้ำหรือแก้วน้ำเนี่ย ขอความกรุณาทิ้งในถุงดำนะครับเพื่อความสะอาดนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราปลูกแล้ว เราก็จะทำให้พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยสะอาดเหมือนเดิม
ครับพี่น้องครับ อีกสักครู่นะครับหลวงปู่จะนำข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับและพี่น้องประชาชนเข้าสู่พื้นที่บริเวณปลูกป่าครับเอาต้นกล้าไปเลยครับพี่น้องครับหยิบต้นกล้าไปนะครับต้นกล้านะครับ
รับได้ที่ไหนครับคุณกิวครับต้นกล้า
ข้างในก็มีนะครับข้างในก็มีครับในพื้นที่ปลูกป่าเราเตรียมไว้แล้ว นะครับเราเตรียมไว้แล้วด้านใน
ครับ
นะครับ ขณะนี้องค์หลวงปู่กำลังนำข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านนายอำเภอนะครับตัวแทนของสมาคมสภาประชาชน
เมื่อกี้หลวงปู่ปลูกไปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้จะปลูกแบบเป็นทางการนะครับ หลวงปู่ก็จะมาเดินสำรวจแล้วก็ปลูกเป็นบางส่วนไปแล้ว พวกเรานักเรียนนะครับทั้งประถมและมัธยมนะครับหลังจากที่ปลูกป่าเสร็จแล้วกลับมาที่เดิมเนาะเดี๋ยวหลวงปู่จะแจก ถุง